ปิดโหมดการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service โทรศัพท์ยี่ห้อ infinix เพื่อเปิดใช้งานแอปธนาคารให้ปลอดภัย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเรานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการปิดโหมดการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service นะครับ เพื่อเปิดใช้งานแอปธนาคารให้ปลอดภัย บนโทรศัพท์ยี่ห้อ infinix นะครับ accessibility service คืออะไร accessibility service เป็นเมนูเอาไว้สำหรับคนพิการนะครับ เมื่อเราเปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดแอปธนาคารได้นะครับ เพราะว่าธนาคารได้มีการอัปเดตแอปใหม่ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ เพื่อไม่ให้มิจฉาชีพเข้ามาโจรกรรมข้อมูลในโทรศัพท์ของเราง่าย ๆนะครับ อาทิเช่น มิจฉาชีพอาจจะใช้แอปที่ชื่อว่า Remote Control นะครับ เพื่อมาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรา และดูดเงินในบัญชีของเรา ในขณะที่เราเปิดใช้งานโหมดการช่วยเหลือพิเศษ Accessibility เอาไว้นะครับสำหรับวิธีการปิดโหมด accessibility service ของโทรศัพท์ยี่ห้อ infinix นะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ให้ทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ 1. ให้ไปที่ตั้งค่า เลือกการเข้าถึง 2. ปิดใช้งานโหมดโดยเลือกทำทีละเมนูจนครบนะครับ เมนูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่นโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แต่ว่าเมนูมันจะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อเราปิดโหมดการช่วยเหลือพิเศษ accessibility service เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งานแอปธนาคารได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ